เราก็จะใส่ใบชะพู ใส่ใบ ใบชะพูหอมๆ คั่วไปให้มันแห้งๆหอมๆนะ เอฟ ซี เห็นไหม แถวบ้านนะเวลาเราจะคั่วกบเขียด คั่ว ก็คั่วแบบนี้แหละค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำ ใส่แต่เครื่องปรุง แล้วเราก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ให้มัน ให้มันหอมๆ บางทีถ้ามันมีน้ำมันมันก็จะมีน้ำมันออกมา เราก็ บีบให้น้ำมันมันออกมาก่อน แต่ก็ต้องตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ ไม่ได้ไฟแรงนะ เดี๋ยวพอเราเติมน้ำก่อนเราค่อย ทำให้ไฟแรง อันนี้คือต้องคนบ่อยๆนะ ถ้าไม่คนมันจะติด มันจะไหม้หม้อ คือคั่วให้น้ำมันมันออก คั่วเพื่อให้มันมีกลิ่นหอม คั่วเพื่อว่าคั่วใส่ ใส่เครื่องปรุง ใส่พริกเกลือเนาะ มันจะได้ มันจะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แต่ว่าเรายังไม่มีใบมะกรูดเลยนะคะ เดี๋ยวไปตลาดนัดวันที่หกนี่แหละค่ะ จะไปหาซื้อมา เพราะว่าคุณแม่เพชรสมรบอกว่าให้แม่ดาไปเอาเลยต้นมะกรูดต้นมะนาวนะ เอามาปลูก ปลูกไว้นี่แหละค่ะ ปลูกไว้ ปลูกไว้ใช้สอยใครอยากทำกินก็มาเก็บเอาจากต้นนะ เพราะว่าเราซื้อมาจากตลาด บางทีเราซื้อมาเก็บไว้นานๆนะคะ กลิ่นหอมของมันก็ระเหยไปตามวันเวลานะคะ แต่ถ้าเรามีต้นอยู่เหมือนมะละกอเนี่ย เราจะทำกินตอนไหนเราก็ ตอนนี้ก็เติมน้ำได้แล้วนะคะ เราจะทำกินตอนไหนเราก็เก็บจากต้นเลย มันจะหอมมากนะคะ ไม่ว่าเราจะทำเมนูอะไรนะคะ คือทุกอย่างถ้าเราเก็บสดๆพร้อมทำ มันก็จะมีกลิ่นหอม ตอนนี้เราก็เร่งไฟแรงนะคะ ก็ใส่ข่าอ่อนลงไปนะคะ นั่น ใส่ข่าอ่อนลงไปแล้ว เราก็เพิ่มเติมนะคะ เก็บผักเราอยากใส่ผักอะไรนะคะ เราก็ไปหาเก็บเพิ่มเติมมาใส่เนาะ ดีนะมี มีอะไรนะ มีบันไดขึ้น เอ้ย โอ้ย หัก โอ้ย เกือบเนาะ เกือบ เกือบ เกือบตกมันหักแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้มะละกอสุกนะนี่ นี่ สุกจากต้น หวานหวานเลย โอ้ย ดีนะที่เราเดินมา ไหน เอาลูกไหน ลูกนี้จะสุกไปไหม เอาลูกนี้ดีกว่า เพราะว่า ถ้ามันสุกไปมันก็จะหวานไปเนาะ อุ้ย อันนี้ก็ แกงก็ได้ตำก็ได้เนาะ ไป เดินมาก็ได้มา เหลืออีก เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอา นี่ สุกแล้วจริงๆ แล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ย มันจะหวานไหมเนี่ย ลองดู ลองดู เพราะว่าสับหยาบๆนะ เฮ็ดตอนเยอะๆนะ ลูกมะละกอมันสุกแล้วเนาะ พอแล้วนะ มันจะหวานไป <coughs> นี่มันจะหวานไปนะ เอฟ ซี มันน่าจะเก็บลูกที่มันเขียวๆอยู่เนาะเพราะว่ามันก็เหลืองนะ ถ้ามันเขียวๆอยู่ข้างในมันก็เหลือง เราเอาที่มันเหลืองแล้วนี่มันก็เลยสุกแล้ว โหน่ากินมากเลย แกงแป๊บเดียวก็สุกแล้วเนาะ เป็นไงคะน่ากินไหมคะ อืม
เลยเนาะ
เออ
อืมไป
แต่ว่าสู้ตรงนี้ไม่ได้นะสีสันสวยงามมากเลย
เออเออเออ เราไปหา
เหมือนกับเจ้าของบ้านเลยนะ
อืม อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออดูบ้านหลังนี้เขาเขามีความสุขเนาะเออ
เนี่ยดูดอกไม้สิ ขนาดเขาไม่ได้
อุ้ยดูดอกสีเหลือง
อะไร
ขนาด
อุ้ย
คะ
เขาไม่ได้สนใจเลยนะ
บ้านเรานี้ก็มีดอกสีเหลืองเฮ้ย
โอ
อุ้ย้
ย
อุ้ยตื่นเต้นดอกเขาสีเหลืองอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครไปเข้าพวกใครไปเข้าพวก
ขนาดเขาไม่ได้สนใจเลยนะนี่ มันยังออกดอกสวยเหมือนสีบ้านเลยนะเนี่ย
เอ
ใครไปเข้าพวกใส่เสื้อไม่ดูเพื่อนน่ะนะ
อ เดี๋ยว
อ๋อ
ดาด้า
ไม่เป็นไรค่ะ เราวันนี้
ดา ดาด้าดูดิ เหลือง เขาก็เน้นเอาเหลืองมาปลูกเนาะ
ไม่ได้ปลูก
มันขึ้นเอง
มันขึ้นเอง
ขึ้นเอง คือ
ดอกไม้มันรู้ว่าตรงนี้คือบ้านสึกบ้านสีเหลือง
ไม่ไม่คือเสือเขาบอกว่าขอไปหวานหน่อยมาหวานไว้ตรงนี้ แล้วเขาก็เทปูนทับแล้วมันก็มาขึ้นตรงนั้น
คุณแม่คุณยายรันยงมาเรียกคุณแม่มามาดีใจ
ดูสิ
จะไปไหนกัน
อ้าว
ไปเก็บชะอมเมนูเรามี
ไปหาผัก
ฮะ
เมนูหน่อไม้
แกงหน่อไม้
เออ
แล้วดาด้าล่ะ แกงอะไร
คั่วกระดูกหมูใส่ขาอ่อน
โอ้ย
ไปดูสิ อร่อยมากหอม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไปกินด้วยกันนะเราจะกินกันที่ไหนวันนี้
วันนี้เราต้องไปส่งเด็กเดี๋ยวเราไปรอกินข้างหน้าแล้วแหละ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเสือไปส่งเด็กโรงเรียน อืมโอเคโอเค
ไปไปเราไปเก็บเถอะ
คุณสำรวยสวัสดีค่ะป้าเดี๋ยว
ท้องฟ้ายามแลงนะคะ ได้เวลาปิดประตูแล้วนะคะ โอ้โห กุหลาบช่อนี้ ดูกุหลาบเหลืองช่อนี้นี่นี่ โอ้ มันสูงจน ได้เวลาปิดประตูแล้วนะคะ ดอกคูณสายรุ้งก็สีชมพูสวยสดงดงาม แต่ทำไมมันถึงไม่ติดลูก เลยนะคะ ดูมัน ติดดอกมาตั้งแต่นู่นนะคะ แล้วก็จนมาถึงนี่ ยังไม่เห็นลูกมันติดสักลูกเลยนะคะ มีแต่ร่วงหล่น มีแต่ร่วงหล่นนี่ลูกของมันนี่ ไม่ติดฝักติดลูกเลย แล้วเราจะได้ขยายพันธุ์ไหมเนี่ย คือร่วงหล่นหลุดหมดเลยนี่ เขย่าก็หลุดหมดเลย พยายามมองหาลูกของมันว่ามันติดลูกไหม ก็ไม่ติด แล้วมันจะ เราจะได้ขยายพันธุ์ยังไงล่ะ มันน่าจะติด ลูกบ้างเนาะ สัก ฝักสองฝักก็ยังดี ท้องฟ้ายามแลงนะคะ ได้เวลาปิดประตูแล้ว อย่าก็ โอ้โห มาดูทางนี้นะ เออ ทำไมสีมันสวยมากเลยเนาะ สีชมพู สีชมพูแบบอันนี้คือหมดแล้วเนาะนี่ นี่ หมดแล้ว ยังเหลือที่อันหย่อนหย่อน ยังบานไปได้อีก ฮะ ขอเงินไปเถอะลูก ขอเงินไปเถอะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ต้นนี้แปลกนะ เอฟ ซี คูณสายรุ้งเหมือนกัน แต่ว่านี่สีเหลืองค่ะ เหลืองอ่อน ดูสินี่ ที่มันติดดอกสองสามพวงเนาะ เป็นสีเหลืองอ่อนนะ เอฟ ซี เออ แต่ต้นนี้เป็นสีชมพู ขาวอมชมพูสลับเหลืองอ่อนๆ เออ แต่ต้นนี้ มันเขียวอุดมสมบูรณ์มากเกินไปหรือเปล่า มันเลยกลายเป็นสีเหลืองอ่อนเนาะ อ๋อ